ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมก็รับหน้าที่คุยกับท่าน และเราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าเน้นไปในเรื่องทางด้านการเกษตรนะครับ ทีนี้การที่จะคุยอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำแนะนำจากแฟนรายการที่ขอให้ผมเนี่ยช่วยคุยในเรื่องเหล่านี้ นะฮะก็ วันนี้สิ่งที่เราจะคุยกัน ก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ครับ เพราะว่าทุกวันนี้ หลายคน ได้ยินคำว่าจุลินทรีย์จุลินทรีย์จุลินทรีย์ และเราก็ไปนึกว่า จุลินทรีย์นี่ แหมมันดีเหลือเกิน มันวิเศษมันวิเศษมาก ซึ่งจริงไหมก็จริง ถามว่าไม่จริงไหมก็ไม่จริง เพราะว่าคำว่าจุลินทรีย์เราต้องมาทำความเข้าใจกันเสียก่อน จุลินทรีย์มันมาจากคำไทยอยู่สองคำก็คือคำว่าจุน จุนจอสระอุลอลิงเนี่ยแปลว่าเล็ก นะอินแล้วเราก็บวกกับคำว่าอินทรีย์ อินทรีย์ตัวนี้มียอยักษ์กะลัน แปลว่าร่างกาย จุลินทรีย์ก็คือสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆสมัยหนึ่งเราเรียกว่าเชื้อ พอเราไปใช้คำว่าเชื้อเนี่ย คนก็จะไปเข้าใจผิด นะครับเข้าใจผิดว่าไงครับ เข้าใจผิดว่า มันจะต้องเป็นสิ่งที่ เป็นพิษเป็นภัย เสมอ เราเลยไปเรียกว่าเชื้อ แต่ความจริงแล้วคำว่า เชื้อมันมาถ้าย่อมันจะคำว่าจุลินทรีย์ถ้าเราหมายถึงคำว่าจุลินทรีย์มันก็มีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีและจุลินทรีย์ที่ร้าย นะครับเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่ดีหลากหลายชนิดเขาก็นำเอามาสกัด ทำเป็นฮอร์โมน นะฮะอย่างเชื้อ จิบเบเรล่าฟูจิคูลอย เขาก็เอามาสกัดเป็นสาร gibberellic acid นะที่ช่วยยืดต้น จุลินทรีย์หลายชนิดเขาก็ไปทำหยูกยาก็มี นะจุลินทรีย์บางชนิด ก็นำมาช่วยย่อยในระบบการย่อยอาหาร นะครับ หรืออย่างที่เขาบอกว่าถ่ายไม่ค่อยออกก็กินจุลินทรีย์นี้เข้าไป นะฮะเพราะฉะนั้น อ่ามันก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่ามีความจุลินทรีย์บางอย่างก็มีความจำเป็น ผมยกตัวอย่างตัวเองนะ นะครับคราวหนึ่งเนี่ย เมื่อผม เริ่มรู้สึกป่วย ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นมะเร็ง คอผมเริ่มมีเป็นตุ่มแข็งๆขึ้นมา แล้วก็รู้สึกมันยืดยาวขึ้นมาเรื่อยๆผมก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ไปพบแพทย์ ก็กินยาแก้อักเสบ มันก็ทุกทีปกติถ้าเป็นทอนซิลอักเสบกินยาแก้อักเสบมันก็จะหายไป แต่กินแล้วก็ไม่หายแล้วก็กินอยู่นานนะครับ จนวันหนึ่งเนี่ยผมก็มีอาการท้อง กินอะไรเข้าไปก็ถ่ายท้องไม่หยุด แล้วลักษณะที่ถ่ายมาก็ไม่เหมือนถ่ายแบบท้องเสีย จนวันหนึ่งไปพบหมอฟัน และหมอฟันท่านนี้มีประสบการณ์ท่านก็บอกผมบอกอาจารย์ กินยาปฏิชีวนะอะไรเยอะไปหรือเปล่าผมบอกเออใช่จริง นะฮะอ่านั่นก็เป็นเหตุของการที่กินแล้วก็บอกมันไปทำลาย นะจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ทั้งหมด อย่างนี้ นะผมก็คงไม่ลึกซึ้งในเรื่องทางการแพทย์ แต่ในแง่ของจุลินทรีย์กับการเกษตรเนี่ย ถ้าเรามองไปที่ ยุคก่อน สมัยก่อนที่เราจะมีสารเคมีอะไรต่ออะไรมาใช้ในแวดวงการเกษตรเนี่ย เราก็เน้นไปที่การทำเกษตรแบบทำมาหากิน และพื้นที่เราส่วนใหญ่ ในอดีตก็เป็นพื้นที่ป่า และเมื่อเรานำพื้นที่ป่ามาปลูกต้นไม้ ในสภาพของป่าเวลาใบไม้มันร่วงมันหล่น ลงมา ที่พื้นดิน มันได้รับความชื้น มันก็จะถูกย่อยสลาย โดยอะไรครับ โดยจุลินทรีย์ เพราะจุลินทรีย์นี่ มันก็จะมีเชื้อมากมายหลากหลายชนิด ที่จะย่อยสลาย แล้วก็กลายเป็นอินทรีย์วัตถุ พอเราไปเอาพื้นที่ป่าปลูกมามาปลูกต้นไม้มันก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหารและโครงสร้างของดินที่ดี ปลูกอะไรมันก็งอกงามสมัยก่อนก็บอกว่าปลูกต้นไม้ไม่เห็นต้องใส่ปุ๋ยเลยใช่ครับเพราะต้นทุนดินเดิม มันดีอยู่แล้วมันมีธาตุอาหารตุนอยู่แล้ว แต่ในยุคปัจจุบันถ้าเราไม่เติม เข้าไปมันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ต่อมาเราก็เริ่มมีการใช้สารเคมี ป้องกันกำจัดเชื้อราเชื้อต่างๆนะครับ และผมเองก็เริ่มเริ่มเห็นว่าเอ๊ะ เดี๋ยวนี้บางคนเขาเอาหยูกยาเนี่ย ไปราดไปลดไปฉีดลงดินอะไรต่ออะไรกัน ในฐานะที่เราเรียนมาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเชื้ออยู่บ้าง เราก็เห็นว่าในดินมันก็มีเชื้อเชื้อดีเชื้อร้าย ผมก็แนะนำว่าเฮ้ย อย่าเที่ยวเอาสาร ป้องกันกำจัด เชื้อโรคเชื้อราเนี่ย เที่ยวไปราดลด ลงในดินโดยพร่ำเพรื่อนะ ราดทั่วไปหมดโดยไม่รู้ว่าราดทำไมเนี่ยมันไม่ได้นะ เวลาใช้เราต้องใช้ให้มันเฉพาะ เจาะจง นะว่าเราคุณจะราดตรงนี้คุณจะปราบเชื้ออะไร นะครับ และผมก็เริ่มคุยถึงว่า จุลินทรีย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เหมือนกัน โดยยกตัวอย่างว่า เวลาที่เรามีใบไม้ หรือเราเอาเศษวัสดุพืช มาย่อยสลาย นะฮะเอามาหมักที่เราเรียกว่าเรามาทำปุ๋ยหมัก ถ้านับย้อนหลังไปในอดีตที่ยาวนานมา เรายังไม่มีสารพอดอ ยังไม่มีขั้นการคัดเลือกจุลินทรีย์ เราก็บอกเราก็ไปเอาขี้วัวนี่แหละ เราก็ไปเอามูลสัตว์นี่แหละ นะพอเราหมัก ใส่วัสดุพืชไปแล้ว เหยียบย่ำให้แน่นนับน้ำลดแล้วเราก็เอาปุ๋ยคอกเนี่ย นะเอาไปโรย ความจริงที่เราเอามูลสัตว์มาโรยเนี่ย ก็คือ เราก็ต้องการจุลินทรีย์ ที่มันมีอยู่ในมูลสัตว์ เอามาช่วยย่อยสลาย แล้วก็บอกเพื่อให้มีพลังงานจุลินทรีย์มีอาหารเราก็เอายูเรียลดเข้าไปหน่อย เนี่ยอย่างนี้เราก็ เรียกว่าเป็นจุลินทรีย์ที่เอามาจาก ธรรมชาติ นะอาจจะใช้เวลานานหน่อยเพราะมันเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่เก่ง นะแต่จุลินทรีย์ที่เก่ง ถ้ามันได้สิ่งแวดล้อม ไม่ดีความชื้นไม่เหมาะสมความร้อนไม่พอดี มันก็ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุช้า นี่ก็เป็น ประโยชน์และในอดีตเนี่ย เชื้อโรค เชื้อที่มี ประโยชน์ มันก็อยู่ด้วยกัน มันก็เกิดการสมดุล มันก็ควบคุมกัน นะฮะมันก็มีอยู่แล้วโดยในธรรมชาติ ฉะนั้นต่อมาเมื่อจุลินทรีย์ดินเริ่มถูกทำลาย ไปเยอะ ก็เริ่มมีจุลินทรีย์ นะฮะ เริ่มมีการศึกษาจุลินทรีย์ กันมากขึ้น จุลินทรีย์ที่มาจากญี่ปุ่น เริ่มมาฮือฮาเมื่อสมัยทิดบ้วนบางประมาหนุ่มๆมาพร้อมกับลัทธิบางลัทธิซึ่งก็ไม่ต้องไปเอ่ยถึง แล้วก็เริ่มมาแพร่กระจาย ในหมู่ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนส้ม ที่รังสิต นะครับ ก็ ตอนนั้นก็เป็นคำถามขึ้น เยอะแยะว่าตกลง มันมีประโยชน์จริงหรือไม่จริงอย่างไร นะฮะ โดยกรมวิชาการเกษตรและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ศึกษา วิจัย แล้วก็มีผลสรุปออกมาว่า มันก็ไม่ได้ไปมีประโยชน์มากมายก่ายกองอะไรในแง่ของการที่จะไปเพิ่มผลผลิตส้มอะไรต่ออะไรได้ นะ แต่ก็ยังมีคนนำมาใช้ นะฮะ ในแวดวงการ ข้าราชการ นะครับ ก็เอาจุลินทรีย์นี้ ไปขว้างลงน้ำไปโยนลงน้ำ บอกว่าช่วยบำบัด น้ำเสียโดยไม่รู้เลยว่า จุลินทรีย์เหล่านั้น มันประกอบไปด้วยอะไร เป็นจุลินทรีย์ชนิดไหน และผมเอง ก็เริ่มวิตกกังวลว่า เอ๊ะ ถ้าเราไปเอาจุลินทรีย์มาจาก ประเทศเขตอบอุ่น เข้ามาประเทศร้อนเนี่ย แล้วเราไปปล่อยทิ้งตามธรรมชาติเนี่ย จุลินทรีย์ มันจะกลายร่าง เรียกว่ามันภาษาวิชาการเรียกว่า mutation คือกลายพันธุ์ กลายเป็นจุลินทรีย์ อะไรเยอะแยะ ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่า มันจะกลายไปเป็นเชื้อดี หรือจะกลายเป็นเชื้อร้าย เพราะ ถ้าเราพูดถึงจุลินทรีย์หรือเรากำลังเล่นกับจุลินทรีย์ มันคือสิ่งมีชีวิตครับ เมื่อมันเป็นสิ่งมีชีวิต มันก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ มันก็จะกลายพันธุ์ ไปเป็นอะไรอะไรได้ ตามสภาพสิ่งแวดล้อมมัน ซึ่งมันมีมากมายหลายชนิด มนุษย์ไม่มีทางที่จะไปตาม มันทันได้ นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ผมก็เริ่มวิตกกังวล นะแล้วตอนนั้น คำอธิบายของจุลินทรีย์ที่มีอิทธิฤทธิ์เนี่ย โอ้โหเขาถึงขนาดแนะนำกันว่า ให้เอาไปล้างจาน ล้างชาม บางคนเอาไปสระหัวเลยก็ยังมี บางคนเอาไปดื่มเลยก็ยังมี นะครับ แต่ ไอ้ที่พูดในหมายถึงจุลินทรีย์ที่ว่ามีอิทธิฤทธิ์นั่นแหละ แต่ถ้าถามว่า จุลินทรีย์มันดื่มกินได้ไหมได้ ก็ถ้าดูสิ เดี๋ยวนี้ท่าน ไปกินนมเปรี้ยว นะอะไรต่ออะไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของจุลินทรีย์แต่นั่นมันเป็นจุลินทรีย์ที่เขามีการศึกษาค้นคว้าวิจัยแล้วก็ชัดเจนที่ว่าถ้ากินเข้าไปจะต้องในปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างไร เพราะฉะนั้น ประโยชน์และโทษ ของ จุลินทรีย์ ก็ต้องบอกว่า มันมีทั้งประโยชน์ และมันมีทั้งโทษ ถ้าพูดถึงในยุคปัจจุบันนะครับ อ้าวแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยเราก็อาศัย จุลินทรีย์ ถ้าในแง่การเกษตร เราก็บอกว่าช่วย ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ถ้าในแง่ของการแปรรูป ผลิตภัณฑ์อาหาร นะยกตัวอย่างกรณีเต้าเจี้ยว เราก็เอาถั่วเหลืองมา แล้วเราก็ปล่อยผึ่งไว้ แล้วก็มีจุลินทรีย์ นะมันก็เกิดขึ้นโอ้ยคุณถ้าใครคิดจะกินเต้าเจี้ยวก็อย่าไปดู เวลาเขาทำ มันก็เกิดกระบวนการหมักหมึกอะไรต่ออะไรของเขาไป นะครับอันนี้ก็ในแง่ของ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา ต่อมาเมื่อเราเริ่มสนใจจุลินทรีย์มากขึ้น เราก็เริ่มมีการศึกษาค้นคว้า ถ้ามอง ในแง่ของการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ ในแง่ของผลิตภัณฑ์อาหาร อันเนี้ยก็เยอะ นะครับในแง่ของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่เขาคัดเลือกจุลินทรีย์มาในการหมักอาหารในการย่อยเปื่อยในการอะไรอะไร นะครับ ถ้ามองในแง่ทางการแพทย์ เขาก็มีการศึกษาค้นคว้าวิจัย นะฮะที่จะเอามาทำประโยชน์ อย่างเพนิซิลลิน ทำมาจากเชื้อเพนิซิเลียมอะไรอย่างนี้ นะฮะ หรือ จะเป็นอะไรอะไรอีกหลายอย่างซึ่งผมไม่ก้าวล่วงไป นะครับ ถึงขนาดตรงนั้นเพราะไม่ใช่ความชำนาญของผม แต่ในแง่ทางการเกษตรเนี่ย ตั้งแต่สมัยผมเป็นนิสิต นะ ตำนานของเรื่องจุลินทรีย์เนี่ย ก็คือ ก็เกิดเชื้อชื่อ พอดอหนึ่ง นะ โอ้เราก็ ในงานเกษตรแฟร์ เกษตรแห่งชาติ ก็มีการโชว์ โดยกรมพัฒนาที่ดิน มีเชื้อพอดอหนึ่งตอนนั้นยังไม่เป็นซุปเปอร์นะ ยังเป็นเชื้อพอดอหนึ่ง และเขาก็แนะนำว่าเวลาคุณทำปุ๋ยหมัก นะคุณก็ให้เอาเชื้อเนี่ย ไปทำ หน้าที่ ย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุ มันจะย่อยได้เร็ว ในขณะที่ปกติถ้าคุณปล่อยไว้มันใช้เวลาสามเดือน ถ้าคุณใช้จุลินทรีย์นี้มันจะย่อยสลายได้ในเวลาเพียงเดือนเดียว บอกกรรมวิธีกรม พัฒนาที่ดิน ตั้งเต็นท์แจกนะใครไปก็ขอไปใช้ไปทำประโยชน์ นั่นก็เป็นจุลินทรีย์ที่เป็นทางการในทางการเกษตรที่เรียกว่า น่าจะเรียกว่าเป็นตัวแรกๆนะครับ นะก็คือ จุลินทรีย์ พอดอหนึ่ง ใช้ทำปุ๋ยหมัก ต่อมาก็เริ่มเกิด พอดอสอง เป็นเชื้อจุลินทรีย์ ที่ทำหน้าที่ ในอีกรูปแบบหนึ่ง คือถ้าพอดอหนึ่งใช้ในการผลิต ทำปุ๋ยหมัก แต่พอเป็นพอดอสอง เราเอามาผลิต น้ำหมัก นะครับ น้ำหมัก จะเป็นเศษ ผักผลไม้ กากน้ำตาลปลาหอยเชอรี่อะไรที่เป็นน้ำน้ำเนี่ย เราเริ่มใช้จุลินทรีย์พอดอสอง ตอนนั้นยังไม่เป็นซุปเปอร์พอดอสอง ยังเป็นพอดอสองอยู่ และเราก็รู้จัก จุลินทรีย์ ในธรรมชาติ ก็คือ ถั่ว ในถั่ว เราเห็นว่าในถั่วมีปมราก เราก็ออกเราก็เรียกจุลินทรีย์ชนิดนี้เป็นแบคทีเรีย ว่าไรโซเบียม หน่วยราชการก็สร้างตึก มีตึกเลยครับสมัยก่อนเรียกว่าตึกไรโซเบียม ผลิตเชื้อ ไรโซเบียม เอามาคลุก เมล็ด ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วลิสง แรกๆก็จะมีสามถั่ว นะครับ คือจุลินทรีย์ ไรโซเบียมของถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสง ใครจะปลูกพืชตระกูลถั่วไปเอาเชื้อนี้มาคลุกกับเมล็ด แล้วจะทำให้มีปมรากเยอะ แล้วมันจะตรึงไนโตรเจนจากอากาศ มาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น แล้วพัฒนาการในเรื่องจุลินทรีย์ก็พัฒนามา เรื่อยๆนะครับจน เริ่มมีการศึกษาว่า เอ๊ะแล้วถ้าเราเอาจุลินทรีย์ มาปราบ โรคล่ะ ได้ไหม ก็เริ่มมีการศึกษา ใช้เชื้อบิวเวอเรีย ราขาวใช้เชื้อเมตาไรเซียม มาปราบปลวกมาปราบหนอนด้วง มะพร้าว นะ มีการ ใช้ เชื้อ ไส้มีการใช้ไส้เดือนฝอย ซึ่งเป็นสัตว์ ชนิดหนึ่งตัวเล็กๆนะ เอามาปราบ หนอน และที่ดั้งเดิมจริงๆเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเชื้อแบคทีเรีย ที่เดี๋ยวนี้ชื่อย่อๆว่า บี ที ชื่อเต็มก็คือ Bacillus thuringiensis สมัยผมหนุ่มๆ เขาก็ผลิตออกมาขายสำเร็จรูป เราก็เรียกกันว่า ยาเชื้อ นะสมัยนั้นก็ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อแบคโทสปิน นะครับ ก็เป็นการเอาเชื้อ จุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อแบคทีเรีย นำมาทำอะไรครับ นำเอาไปฉีดพ่นให้กับพืชผัก นะฮะ ตอนเย็นๆทำไมต้องเย็นๆเพราะว่าไม่เย็นไม่ได้มันร้อนเดี๋ยวมันตาย นะครับก็เอาไปฉีดพ่นกับพืชผัก เสร็จแล้ว ก็ หนอนมากินผักที่มีจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Bacillus thuringiensis หรือ บี ที พอกินเข้าไปหนอนก็ตายชาวบ้านเห็นหนอนตายก็เก็บหนอน ตอนแรกก็ไม่รู้เป็นแบคทีเรีย นะเก็บหนอนเอามาใช้แล้วก็เอาไปฉีดเอ๊ะ มันก็ตายดีแล้วก็เริ่มศึกษาจนกระทั่งทำเป็นยามาขายไม่ต้องไปนั่งเก็บหนอน อันนี้ก็เป็นตำนานหรือว่าเป็น เรื่องของพัฒนาการของจุลินทรีย์ จนยุคหลัง เราก็มีผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาที่จริงก็มีหลายอย่างไตรโคเดอร์มาคีโตเมียมก็แล้วแต่ใครศึกษาแล้วเชื้อตัวไหนมันจะเด่นโด่งดังขึ้นมา อันนี้เป็นตำนานเรื่องจุลินทรีย์ซึ่งต้องย้ำมีทั้งที่เป็นโทษ และมีทั้งที่เป็นประโยชน์ จุลินทรีย์หลายชนิดเป็นเชื้อโรค ที่ทำลายพืช เป็นเชื้อโรคที่ทำลายสัตว์ เป็นเชื้อที่ทำลายมนุษย์ เพราะฉะนั้น การที่เราจะไปข้องแวะเกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์ เราจึงต้องไม่ตั้งตนอยู่ในความประมาทและรู้เท่าทัน จุลินทรีย์นะครับวันนี้คงจะคุยกับท่านได้เท่านี้ก่อนนะครับท่านที่ชอบ การคุยของทิดบ้วนบางปะมาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปอย่างญาติสนิทมิตรสหายใครยังไม่ได้กดติดตามทิดบ้วนบางปะมาก็กดติดตามนะฮะใครกดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำ นะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทางบ้วน Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทางบ้วน Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่ สองสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทางบ้วน Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร